อย่ามา มันบ่มวยเขาเลี้ยงที่ว่ามันที่อ่ำจากแกนะ เห็นยังอะสงสัยแล้วเอ๊ะตรงนี้แปลกๆตรงนี้แปลกๆมันยัง
มันก็ยังงานจับกลุ่มมาดิ
แปลกๆเอ๊ะมันนี่มีโลกับบอแมนมันนี่ยัง แต่ว่า สติแตกเลยก็คือตอนไอ้ดีมาเอื้อนว่าเคียงดับ
เออ
แตกเลยตอนนั้น เพราะผมเพิ่งออกไปจากผมอยู่ห้านมิก
เออ
ทุกมือผมออกไปเมื่อนี้ผมออกไป
เออ
เบิ่งว่ามันดังประมาณจังไหนนะ พบไปเอื้อน นะป้าไปนั่งยืนมวยโจแน่โจบ่มีมูพูดดิ
เออ
บ่แม่นไปเอิญเนี่ยอันไปเอิญมันอยู่ว่าคือกันเลย ปะเข้าไปหาไอ้โจปะ
ไปนั่งเป็นมวยโจพูดดิ
เออ
มาแล้วก็เห็นก็แปลกๆอยู่
ไม่อยากจะคิดเลยเสี่ยนนท์ร้องไห้ขนาดนี้แม่ติ๋มจะร้องไห้ขนาดไหน
แต่ว่าคัน ก็คือตอนนี้เอ็ดไปเอื้อนน่ะว่าเครื่องดับ
เออ
ว่าเครื่องดับว่าเครื่องมีปัญหามันก็เพลงมันแผ่วลงพอดีเลย
เออ
เรียนหูรูปเลยป่ะนี่
<laughs>
เจอจนได้เนาะ บ่มีอย่างที่ตัวผมได้หรอกเพราะว่าผมเห็นมาหมดแล้วไหม อำพ่อเอกอำไปการใช้มูเนี่ยคือมัน
แต่ว่าของเจ้าขาดว่าทุกคนในเขาอะ
บ่รู้ล่ะ ที่เห็นผมน้ำตาแตกจ้างกัน
เจ้าพ่อเจ้าพ่อขาอ้ำเนาะ
ผมคิดไว้แล้วผมคิดไว้ในใจหลายมือแล้วคันมันไม้อีหลีคือแม่นว่าโอ้ยเฮาอีเสาจ้างเคียงเสียงโตเด้อ
เออ
หรือว่าโอ้ยช่อง YouTube นี่ อันนั้นอันนี้ผมคิดไปล่วงหน้าจินตนาการไปหลายอีหลี
อ่า เพิ่นถึงใจหลายมันหัวเราะคือ
เพิ่นมาให้ราคาถูกกว่าเฮาอีจ้างเครื่องไม้เด้ออย่างผมคิดไปคือมื้อนี้มันที่เข้ามาในหัวผมปืนแล้วนะ
ว่าแผนก็เป็นแบบไหน
ว่าแผนที่เป็นแบบไหน แม่ บ่อยู่ในสายงานที่ผมคิดไว้เลย
มื้อนี้ก็มีอีหลี
มันบ่มีอยู่ในสายงานที่ผมคิดไว้ว่าอีอ่ำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ
อ่า
ฉีกไปเลยไอเอ็ดดี้แลนด์มาตาที่ตาร้านจบเลยผม
<laughs> แถมคนจากของบ่หูจักตัวอีกต่างหาก
แม่ ไอเอ็ดเราบ่เคยตัว
อ่า
น้อยเดียวเราก็บ่เคยตัวครับ
ไม่มีหมองชัดเจนครับไหนที่มันชัดไหมครับไหนที่มันเด่นไหม
นี่แหละครับบอดตัว โล่ครับของเสียนุ่นครับเนี่ย
ครับ
โล่เงินนะครับ
ครับ
ดีใจนำเด้อ
ดีใจ เพราะผลงานที่นี่ตั้งใจเลยจากมือเพิ่นมอบกระบี่ให้แล้ว
อ่า
แชทผมยังอยู่เลย ทุกมือนี่
แชทที่บอกอ่ะ
เฮาที่พาโตมังเฮาที่มาโตมีเฮาที่พาโตเฮ็ดเฮาที่พาโตสั่ง
อ่า
มันกล้องอยู่ในหัวผมอยู่เลยครับ
อ่า
ดีใจยอดพอแล้วพอแล้ว
<laughs> บอน้ำตาแตก
ตาแตก นี่เลยไหลลีกับคนผู้นี้ครับ
ครับ
ยอด
พี่แล้วคนถึงใจหลายเป็นนางยิ้มไป <laughs>
คันได้ตัวมูได้แต่ยิ้มปุ้ยปุ้ยรถพอใจไร
ความสำเร็จของเสี่ยนนท์ครับวันนี้ครับ ต่อไปก็จะมีอีกหลายๆช่องครับของ เครือข่ายลำเพลิน Official นะครับ บัดนี้ตัวไปบัดนี้รอบต่อไป แม่ติ๋ม
บรูมันหลายหลายตอนนี้ขึ้นแผงครับหลายหลายช่องมาก
แม่ติ๋มแม่ติ๋ม
รถมีแม่ติ๋มอังเปา
เกือบแสนหลายคนหลายคนหลายคนเปาด้วยหลายคนประมาณ10
อัง เปาแล้ว
กว่าคนน่ะ
ภาพนั้นมึงยอดอีกแล้วแต่ละคนเนาะ
ครับ ขนาดระวังตัวอยู่ทุกมือยังไม่รอดอ่ะ
บ่อยากเบิ่งไผว่าอยากเบิ่งแม่ติ๋มว่ะ
ครับ
ในนี่ในวงอันอายกันใช่เจ้าคือว่าผู้ใดแต่ละคนบ่อยากเบิ่งเลยอยากเบิ่งแม่ติ๋ม
ผมว่าตัวไงเนี่ยทุกคนอยู่หรอก
เพราะว่าหยัง
ตัวไงเนี่ยทุกคนอยู่ผม
แม่ติ๋มเนี่ยบ่เราตื่นและอีกอย่าง เราใจออกมาหลายเทื่อแล้ว เรามีมือนี่ถ้าเบิ่งว่าเราสิเป็นจังได คนนี้แหละครับ หัวสมองเป็ดหัวยักษ์ <laughs> หัวสมองจะเอาอหยังมาใส่ไว้ในหัว โอ้เสี่ยนนท์เจอจนได้ครับมื้อนี้ครับ
สุดยอดเลยครับ
เจอผู้บริหารครับ
เพราะไอ้แดงสีแดง สีแดงเพราะอะไร
แกล้ง แล้วก็
ไม่มีใครพูดกับจริงไม่มีใครพูด
ให้เสี่ยบี้ครับเป็นคนไป ตามถ่ายกับแลนกันหัวหลูครับถ่ายคลิป แกล้งเสี่ยนนท์ครับ มื้อนี้มอบโล่ ให้เสี่ยนนท์แบบว่าแกล้งแบบว่าปิด power ครับบ่ให้เสียงออกแล้วแกล้งว่าpower เป็นหยัง แล้วก็แลนพาแกล้งครับ บ่น้ำตาแตกเลยเพิ่น เจอแกล้ง แต่ยังมีอีกหลายๆช่องนี่ยังเหลืออีกช่องหนึ่งนี่ช่องผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
โอ้ยของผมยัง
ตอนนี้ยอดถึงไหนแล้วป๋า
50,000แต่นิดหน่อยพอละไปเรื่อยๆของปีหน้าได้เปล่าไม่รู้แล้วแต่ไปเรื่อยๆให้แฟนคลับ FC กด
ครับ ครับ ครับเรื่อยๆ
subscribe ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราขอตั้งใจทำงานกับ
ครับ
เสี่ยบี้ผมตั้งใจทำงานได้เอาไว้ที่หลัง
ครับ ครับ
เราตั้งใจทำงานไปเรื่อยๆให้แฟนคลับ FC ได้ดูกัน
ครับ
ให้ ความเคลื่อนไหว
ครับ
พาชมความสุขเคลื่อนที่
ครับ
ช่องเสี่ยบี้หนึ่งคนที่มีความสามารถมีการถ่ายทำที่แบบ
อ๋อ
มีคอนเทนต์มีอะไรหลายอย่างต้องมาดูช่องเสี่ยบี้
ครับ
ถ้าธรรมดาไปเรื่อยๆไปแบบ ไปตามกระแสไปตามน้ำคือช่องป่ามดไปเรื่อยๆไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมาย
<laughs> ถ่อมตัวอีกแล้วถ่อมตัวอีกแล้ว
ไม่ใช่
พู
จริงๆไม่พูดดีแต่ของเสี่ยบี้จะมีคอนเทนต์หรือว่ารูปหน้าปกเขาจะสวยเขาจะมีแต่ป่ามดยังไม่ทำอะไรที่
ดดีนะนี่เดี๋ยวนี้ ครับ
มี นิดๆหน่อยๆแต่
ครับ
ถ้าจะศึกษาเกี่ยวกับ YouTube
แบบโอเคครับ
หยิบหน้าช่องบทสัมภาษณ์หรือว่าต้องเสี่ยบี้นี่ยอมรับความสามารถโอเคนะสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับป๋า ครับขอบคุณครับ
แช่คนละแช่ครับที่ได้1 วัน 1 ล้านวิวป่ะครับหรือถ้าได้2 1 วัน 2 ล้านวิวก็จะได้แจกข้าวหมูอีกได้ป่ะเนี่ย
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณเสียเสียนนท์ครับ
ครับครับ
ไปกดติดตาม YouTube ช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวัดโจและเพิร์ด Official ครับกับ โล่เงินครับผม100,000 subscribe ครับต่อไปขอให้1 ล้าน subscribe เร็วๆครับผม
เพิ่นได้แกล้งกันแล้วมันถือใจครับสองเสี่ยว สองเสี่ยวแกล้งกันแล้วมันถือใจกันครับโอ้ งามอีหลีเนาะ
สุดยอดสุดยอด
โอ
บ่คิดบ่ฝันค้รับบ่คิดบ่ฝัน
เป็นต้นแบบให้เฮาเลยวะ
ครับ
ใส่โลโอ้ยตั้งไว้ งามอีหลี
สุดยอดสุดยอด
เสี่ยนนท์มีวันนี้ได้เพราะคนนี้ครับคนหัวหยักเนี่ยครับ
ครับ
<laughs> และก็เป็นต้นแบบให้กับใครหลายคนในช่องลำเพลิน Official แล้วก็รวมถึงช่องเสี่ยบี้ด้วยครับในการทำ เรื่องเล่าต่างๆนะครับ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมเด้อมือพี่น้องมืออื่น นะครับ ผลงานเพลงนะครับจบแบบบ่เท่ครับฝากพี่น้องนำรวมชมแช่เชียร์ครับ
แม่นเนาะ
เวลา 9 นาฬิกาครับฝากชมแช่เชียร์ให้ผู้บริหารนะครับกับซิงเกิลนี้ครับที่เพิ่นตั้งใจเฮ็ด
เดี๋ยวเรา การสระบุรี เกี่ยวหน้าไป ประมาณนี้นะแล้วล่ะ
ที่เพิ่นตั้งใจที่จะปล่อยให้กับแฟนคลับ FC ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีครับผมว่าเพลงนี้สิเป็นบทเพลงแห่งชาตินะครับเป็นบทเพลงแห่งชาติของ หน้าสงกรานต์นั่นนี่แหละนะครับฝากแฟนคลับ FC นำรวมชมแช่เชียร์เด้อเวลา9 โมงเด้อเพลงนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ไป วันนี้หน้างานก็โอ้ยคนหลายขนาดครับทางไทยวัสดุนะครับสระบุรีนะครับคนหลายอีหลีครับหน้างาน คนแบบเต็มพื้นที่เลยครับแล้วก็ บ่ฮู้คือกันว่า ทางสระบุรีส่วนใหญ่มันสิแบ่งนะครับแบ่งแบบว่าคนมักลิเกก็มักคนมัก หมอลำก็มักเพราะว่าคนอีสานก็หลายนะครับในจังหวัด สระบุรีเฮานะครับมาเบิ่งหน้างานครับ คนเพียบเลยครับพี่ บ่อยากเชื่อว่า สาวน้อยแลนด์สไลด์อัญญะทุกพื้นที่ทุกสนามนะครับ บ่มีว่าคำว่า มุกนะครับมีแต่คำว่าของจริงนะครับสาวน้อยณชั่วโมงนี้นะครับบอกเลยการันตีได้จากผู้บริหารสมองเพชรนะครับหนุ่มโจ นะครับหนุ่มโจเพชรบ้านแพงหรือหนุ่มโจ ยมนินทร์นามวงศานี่นะครับการันตีด้วยโล่นะครับ โล่นะครับ ดาราดีนี่อวอร์ดนะครับเนี่ย ผู้บริหารยอดเยี่ยมผู้บริหารดีเด่นนะครับขององค์กรนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราคลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวครับฝากไว้เท่านี้ครับ